สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะทำความรู้จักกับ RSI Indicator ยอดฮิตที่มือใหม่ต้องรู้
BeSight ให้คุณได้มากกว่าการเทรด
เทรดกับ BeSight VIP Partner Official ของ XM วันนี้ รับ rebate เงินคืนทุกการเทรดโอนเข้าบัญชีเทรดอัตโนมัติทุกวัน แถมยังมีกิจกรรมสะสมแต้ม Loyalty ที่ทุกการเทรดสามารถสะสมแต้มแลกเป็น balance และ BeSight ยังมีแจก indicator ฟรีที่จะช่วยให้การเทรดของคุณแม่นยำมากขึ้น เทรดเดอร์ท่านไหนสนใจเป็นสมาชิกกับเราสามารถเปิดบัญชีที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆ เพิ่มเติมแน่นอน หรือจะเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่ม community ของ BeSight เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
RSI คืออะไร RSI นะครับย่อมาจาก Relative Strength Index เป็น indicator ในหมวด Oscillator นะครับที่จะใช้ในการวัดปริมาณการซื้อขายในตลาด หรือว่าโมเมนตัมของราคานั่นแหละ ซึ่งเราเนี่ยจะใช้ในการดูความรุนแรงของการซื้อและการขายนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้นะครับว่าตลาดตอนนี้อยู่ในสภาวะอะไร อยู่ในสภาวะที่มีคนซื้อมากเกินไปหรือเปล่า หรือว่ามีการขายมากเกินไปหรือยัง โดยค่าของ RSI นะครับก็จะแสดงออกมาเป็นแบบ line chart โดยมีค่าอยู่ระหว่าง 0 ถึง 100 นะครับซึ่งเราจะใช้กันอยู่หลักๆเนี่ย2ค่า นั่นก็คือ RSI 70 กับ 30 นะครับ ถ้าหากว่าราคาเนี่ยอยู่สูงกว่า 70เราก็จะเรียกโซนนี้ว่า overbought นะครับ หรือว่ามีการซื้อมากเกินไป แต่ว่าถ้าราคาเนี่ยอยู่ต่ำกว่า 30 เราก็จะเรียกโซนนี้ว่า oversold นะครับ หรือว่ามีการขายมากเกินไป วิธีการใช้งานสำหรับมือใหม่เนี่ยใช้งานง่ายมากๆเลยครับ ถ้าเอาแบบ basic เลยก็ถ้าราคาอยู่สูงกว่า 70 หมายความว่าตอนนี้มีคนซื้อมากเกินไปแล้ว หรือว่าราคาเนี่ยขึ้นมาสูงมากแล้ว แปลว่านักลงทุนหลายคนครับอาจจะเริ่มหยุดเก็บของเริ่มหยุดซื้อ หรือคนที่มีของอยู่แล้วครับก็อาจจะปล่อยของเพื่อทำกำไร ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัวลงนะครับ แต่ว่าถ้า RSI นะครับอยู่ต่ำกว่าโซน 30 เนี่ยหมายความว่าตอนนี้นะครับมีคนขายเยอะเกินไปแล้ว หรือว่าราคาเนี่ยต่ำเกินไปแล้ว คนที่มีของอยู่เนี่ยก็ไม่อยากจะขายออกใช่ไหมครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันต่ำขายไปก็ได้กำไรน้อย ตรงจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่น่าสนใจที่นักลงทุนเนี่ยจะเข้ามาเก็บของเพิ่ม ก็เลยมีโอกาสที่ราคาเนี่ยอาจจะปรับตัวขึ้นไป แต่ก็อย่าเพิ่งรีบเข้าออเดอร์นะครับ เพราะว่า RSI เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้เป็นตัวหลักๆในการออกออเดอร์ แต่ว่าเป็นแค่ตัวชี้วัดเฉยๆ เรายังต้องใช้ร่วมกับพวก price action พวกแนวรับแนวต้านแท่งเทียนอะไรพวกนี้นะครับในการเข้าออเดอร์อีกด้วย อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านะครับว่า RSI เนี่ยถ้าอยู่เหนือ 70 ใช่ไหมครับ เราใช้ 2 โซน 30 กับ 70 ถ้าอยู่เหนือ 70 จะเรียกว่า overbought นะครับ ถ้าอยู่ต่ำกว่า 30 เนี่ยจะเรียกว่า oversold ถ้าราคาเนี่ยมันขึ้นมาอยู่เหนือโซน 70 เราก็จะใช้ในการมองหาจุด sell นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัวลง อย่างเช่นจุดนี้นะครับเนี่ยราคาเนี่ยขึ้นมาใกล้ๆใช่ไหมแล้วราคาเนี่ยก็ลงมาจริงๆเนี่ยพอขึ้นมาตรงนี้อีกปุ๊บทะลุโซน 70 ใช่ไหมครับเนี่ยตรงนี้ต่อมาราคาก็กลับตัวลงนะครับ เราก็จะหาจุด sell แถวๆบริเวณนี้นะครับเนี่ยตรงนี้แตะ 70 ใช่ไหมครับ ก็หาจุด sell เนี่ยราคาก็วิ่งลงมา นี่ตรงนี้ก็เกินก็ sell ลงมาแถวๆนี้ก็ใกล้ๆ ก็อาจจะไม่ได้เข้านะครับ แล้วแต่ระบบคนนี่ครับวิธีการใช้งานยังเป็นอย่างนี้เลย ส่วนถ้าเป็นฝั่งขา buy นะครับก็ราคาลงมาต่ำกว่า oversold ใช่ไหมครับนี่มีคนขายเยอะเกินไปแล้วราคามีโอกาสกลับตัวขึ้นมา ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยราคาก็เด้งกลับขึ้นมานะครับเนี่ยลงมาแตะบริเวณนี้ปุ๊บเล่นเราก็หาจุดเข้า buy ราคาก็ดีดกลับขึ้นไปเนี่ยลงมาแตะบริเวณนี้เนี่ยแถวๆโซนนี้ก็หาจุด buy ก็มีการกลับตัวขึ้นไป หรือราคาแถวๆบริเวณนี้ครับ เนี่ยลงมาแตะเสร็จปุ๊บหาจุด buy ก็กลับขึ้นไปครับผม และนอกจากจะใช้ในการดูโซน Overbought Oversold นะครับ RSI เนี่ยยังสามารถใช้จับสัญญาณ Divergence นั่นเองสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่า Divergence คืออะไร Divergence นะครับคือภาวะที่ทิศทางของราคากับทิศทางของ Indicator นะครับวิ่งสวนทางกัน ราคาวิ่งไปทางหนึ่งแต่ Indicator กลับส่งสัญญาณไปอีกทางหนึ่งซึ่งเรามักจะนำมาใช้เป็นสัญญาณกลับตัวนะครับหรือว่า reversal signal นั่นเอง โดยจะมีอยู่ 2 แบบนะครับก็คือ bearish divergence กับ bullish divergence bearish divergence นะครับก็คือการที่ราคาเนี่ยทำ high ใหม่ที่สูงกว่า high เดิม หรือว่า higher high นั่นเองแต่ว่า RSI เนี่ยกลับทำ high ใหม่ที่ต่ำกว่า high เดิม หรือว่า lower high นั่นเอง หรือก็คือราคาเนี่ยมีการวิ่งสูงขึ้น แต่ว่า indicator เนี่ยมีการปรับตัวต่ำลง อย่างที่บอกก่อนหน้านะครับว่า RSI เนี่ยคือเครื่องมือที่ใช้บอกปริมาณความรุนแรงในการซื้อขาย การที่ราคาปรับตัวสูงขึ้นใช่ไหมแต่ว่าปริมาณการซื้อเนี่ยลดลงอาจหมายความว่ากราฟเนี่ยอาจจะกลับตัวเป็นขาลงแล้วนั่นเอง ส่วน bullish divergence นะครับก็คือตรงข้ามกับ bearish เลยก็คือราคาเนี่ยทำ low ใหม่ที่ต่ำกว่า low เดิม แต่ RSI กลับทำ low ใหม่ที่สูงกว่า low เดิม หรือก็คือราคาเนี่ยปรับตัวต่ำลงแต่ RSI มีการปรับตัวสูงขึ้นครับมีปริมาณการซื้อเพิ่มขึ้น อาจหมายความว่าราคาเนี่ยอาจจะกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับนี่ครับอย่างจุดๆนี้ครับบริเวณนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลย ก็คือตรงนี้ราคามีการทำ higher high ใช่ไหมครับเนี่ยราคาโครงสร้างขาขึ้นใช่ไหมครับมีการทำ high ใหม่ที่สูงกว่า high เดิมเนี่ยราคาปรับตัวขึ้น แต่ว่ามีอะไรผิดปกติครับนี่ตรงนี้ RSI มีการปรับตัวต่ำลงครับเนี่ยจากตรงนี้ทำ overbought ใช่ไหมครับมีการซื้อที่สูงใช่ไหมครับแต่ครั้งต่อมาเนี่ยปริมาณการซื้อกลับต่ำลง แต่ราคายังสูงขึ้นต่อหมายความว่าไงครับราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัวนี่แล้วผลเป็นยังไงต่อมาราคาก็กลับตัวลงแบบนี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะเห็นได้ชัดเจนเลยเหมือนกันครับผมคือตรงนี้เนี่ยราคาเนี่ยเป็นโครงสร้างขาลงครับมีการทำ low ต่ำลงมาเรื่อยๆทำ lower low lower low lower low ลงมาเรื่อยๆ ฝั่งของ RSI ครับกลับทำ low ใหม่ที่สูงกว่า low เดิมครับแปลว่าอะไรแปลว่าปริมาณการขายเนี่ยลดลงนะครับอาจจะมีแรงซื้อเข้ามาในตลาดเพิ่มขึ้นทำให้อะไร ราคาเนี่ยอาจจะกลับตัวได้นี่แล้วผลก็เป็นยังไงครับเนี่ยราคาก็มีการปรับตัววิ่งขึ้นครับใช้งานง่ายมากครับวิธีการใช้งานก็มีแค่นี้เลย ส่วนคำถามนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่า RSI เนี่ยสามารถใช้กับ time frame ไหนได้บ้าง RSI สามารถใช้ได้กับทุก time frame นะครับถ้าเราเป็นสายเทรดเร็วอะเทรดสั้นก็อาจจะใช้ M1 M5 M15 M30 ก็ได้เลย แต่ว่าถ้าคนที่เน้นแบบว่าชัวร์ๆหน่อยเล่นรอบกว้างๆหน่อยก็อาจจะใช้ H1 H4 ก็ได้เช่นกันครับสรุปอีกทีนะครับ RSI เนี่ยก็คือเครื่องมือที่ช่วยให้เรารู้ว่าตลาดตอนนี้อยู่ในสภาวะการซื้อขายแบบไหนนะครับเหมาะมากที่มือใหม่เนี่ยจะใช้ในการหาจับจังหวะเทรดแต่เราก็ต้องจำไว้ด้วยนะครับว่า RSI เนี่ยไม่ใช่ indicator ที่วิเศษ win rate 100%อะไรนะครับเราต้องใช้ร่วมกับเครื่องมือการวิเคราะห์อื่นด้วย แล้วก็สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืม MM นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับ BeSight ในครั้งหน้าขอบคุณครับ
BeSight Beyond Trading.